อุ้ย นี่ ตัวเลยอ่ะ เลยวะพูดไปเลยเหรอตัวนี้เป็นบุ้ยเหรอ
นุ่นจำแม่ได้ไหมคะ
นันนุ่นจำได้แค่แม่เดินออกมาจากประตูนันนุ่นก็จำหูแม่ได้เลย เฮ้ยวะ ไม่คุ้นเลย
จำแม่ได้ไหม
เคยคุณก็เคยคือ
จำไม่ได้ไหม
คุณคุ้นเลย
ใครลูก
ดูเร็ว
ใครอะ รู้ไหมใครเนี่ย
นันนุ่นจำได้นะมี่นันนุ่นรู้ว่าคือมี่ไง
จะขี้
มี่ก็คือมี่ไง
ก็จะตดไม่ได้เลยอ่ะ มันตามหากูจังเลยอีน้องนุ่น วิ่งหนีมันเนี่ยนุ่นจำแม่ได้ไหมคะ
นันนุ่นจำได้แค่แม่เดินออกมาจากประตูนันนุ่นก็จำหูแม่ได้เลย หนูจำ
เลิกจำกูสักที กูอยากกระเสกมึงลืมความจำแม่สักที วิ่งหาแม่ทำไมเนี่ยไอ้นุ่น
นันนุ่นยายไม่เจ้าขนเป็นขนหน่อยนิ่ง
วิ่งหาแม่จังเลยเนี่ย
นุ่นเป็นขนแม่หน่อยนิ่ง
ไอ้โบล่ะ
เฮ้ยวะไม่คุ้นเลย
จำไม่ได้ไหม
เคยคุณก็เคยคือ
จำไม่ได้ไหม อีฉันก็เป็นใครคุณก็จำไม่ได้ก็ดีแล้วล่ะค่ะ
เลย
อีฉันไม่อยากให้คุณจำอะไรอีฉันทั้งนั้นนะคะ
ดูนะคุณนะคุณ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 
คนใจลูกแหก
คุณนึกปิ๊บ ใช่เลยอย่างนี้เลย คุณคุณเลย
คนใจลูกแหก
ดูเร็ว
ใครอ่ะ
จริงจะเหลือพูดเลยจริงจะเหลือพูดเลย
จริงก็จะมาร้องเพลงนะคะ
ใช่เลยจริงจะเหลือพี่จิน หนูเป็น FC พี่จินเนาะ
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมแตงตาลามากมายแตงโมก็แดงแดงแดงแตงโมจินตลามากมาย
ใช่เลย
กินนะเจ้า
จริงหมูจริงหมู
เออ
จริงลูจริงจะลืมมา จริงหมูจริงหมูจริงหมู จริงหมูจริงจะลืมมาใช่เลย
มันเน่าแล้วแตงโมเน่าเบอร์
จะมี พี่จิน
ใครคะ
อุ้ย
ใครคะ
ไม่ใช่พี่จินเหรอ เอานี่ก็มี่เหรอ
จำแม่ไม่ได้เหรอ
มี่ก็คือมี่เหรอ
จำก็ไม่ได้สักวันก็ได้นะ
หนูจำเคยไม่ได้หนึ่งวันนะ
ใช้จังเลยเนี่ย เกาตูดเกาหัวเนี่ย ยุ่มใช้แม่จังเลยเดี๋ยวแปลงร่างต้องแปลงร่างมาอย่างเงี้ย มันยังจำได้อีกว่ะ
หนูจำไม่ได้ ว่าจะใช้พี่จินตักกระบะทรายซะหน่อยใช้พี่จินตักกระบะทรายซะหน่อย
เก่ง ใครจะจำแม่ไม่ได้ก็ดีนะแม่ชอบ น้องแตง น้องโบลองใส่สิคะ
อุ้ยใครเป็นไฟอ่ะ
หนูใครคะเนี่ย
ใครอ่ะ
จำไม่ได้เลย
FC จำหนูได้ไหมอ่ะ
แมวจรเนี่ยจำไม่ได้
จำไม่ได้เลยอ่ะ
เออ